สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับตามล่าหาความสำเร็จในเอ็นคาโนมิยะนะครับทุกคนครับ Genshin Impact นะทุกคนนะอันนี้เราจะมาตามหาบุตรแห่งพระอาทิตย์ทั้งเจ็ดนะครับทุกคนครับ ตัวแรกนะทุกคนนั้นน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ เนี่ยเราก็บินมาจากข้างบนนะ warp มาจากจุดสูงของ เอ่อวิหารนี้นะครับทุกคนครับ แล้วก็พยายามดูณจุดสูงเอาไว้นะครับทุกคนครับณจุดสูงเอาไว้ ตรงนี้ไม่มีนะครับทุกคนครับ ตรงนี้ไม่มี จึ๊บ อ่ะห้องนี้ครับทุกคนครับอ่ะ ห้องเนี้ยที่มีโคมไฟนะทุกคนนะนี่ครับ เราจะเจอเด็กอยู่โอ้ยเจอเป็นวิญญาณเด็กแล้วคราวนี้ครับทุกคนครับ ชื่อ ไอออนนะทุกคนนะ แล้วก็คุยกับเขาครับทุกคนครับ จึ๊บ อืมข้าเห็นเจ้าหน้าดำคราบเครียดข้าทำนายดวงชะตาให้เอาไหมครับทุกคนครับ เอองั้นเหรอเออลีลาการพูดดูเหมือนดึงดูดเขามากนะ อืม สายตาของเขานั้นมันอะไรปกติแล้ว อ่าข้าทำนายชะตาให้คนอื่นนะ เออเขาเป็นอ่าแต่ว่าผู้คนในเบียวคุยาโกกุเนี่ยมีน้อยคนนักที่จะมีดวงชะตาที่ดีนะข้าเลยโกหกพวกเขาว่าพวกเขากำลังจะโชคดีนะ เออข้าว่าแบบนี้อย่างน้อยพวกเขาก็จะมีความสุขขึ้นนิดหน่อยนะ แต่พวกเขากลับบอกว่าข้าทำนายไม่แม่นมันน่าเศร้าจังเลยนะ อืม แล้วเจ้าตัวเล็กเนี่ยให้ข้าทำนายดูหน่อยดีไหมล่ะก็ได้นะครับ โอ้ ทำไมมีเกี่ยวข้องกับเอ่อมากมายหลายสิ่งขนาดนี้เนี่ย อืม ทำนายไม่ได้นะเออ ปกติข้าทำนายชะตาถึงจะบอกว่าไม่ตรง แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นทำนายอะไรไม่ได้เลยแบบนี้ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะเนี่ย เออ พูดมาก็ถูก แต่เหมือนว่าข้ายังต้องเรียนรู้อีกเยอะนะเนี่ย เอ้า ยี่เลยเหรอ ตัวแรกก็ผ่านไปครับทุกคนครับ เออ อันนี้นี่อาจจะต้องแบบสำเร็จ quest ทั้งหมดของเอ็นกาโนมิยะก่อนนะ โดยเฉพาะ quest บุตรแห่งพระอาทิตย์ทั้งเจ็ดนะครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับทุกคนครับ เอ่อ เราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ยังไง อ๋อ อยู่นี่เองครับทุกคนครับ อยู่นี่เอง อยู่ใกล้ๆเลยครับทุกคนครับ ออโรปูซุสนะทุกคนนะ เออ <laughs> แค่เดินออกห้องมาก็เจอละนะครับทุกคนครับ เราก็คุยกับเขาเลยนะครับ อืม นักเดินทางจากต่างแดนกำลังตามหาอะไรหรือเปล่าครับทุกคนครับ เออสำหรับกวีบทเพลงโลกแห่งความเศร้าครับทุกคนครับ การมีชีวิตอยู่หมายถึง สักวันหนึ่งจะต้องถูกฝังอย่างผงธุลีดินครับ อย่างเช่นการกลับมาพบกันนั้นแสนสั้นนะครับ ไม่อาจจะคลายความเจ็บปวดของการจากกันได้ได้นะทุกคนนะ ผู้ที่กำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นที่จะเริ่มต้นการเดินทางไกลจากบ้านเกิด การเดินทางครั้งนี้อาจจะดูค่อนข้างโรแมนติกสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในสถานที่ นั้นมานานนะครับ แต่สำหรับนักเดินทางแล้วมันอาจจะเป็นความทุกข์ที่บรรยายไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนข้าคงร้องเพลงให้เจ้าที่นี่นะ แต่ว่าข้าได้สาบานกับผู้หนึ่งว่าหากข้าไม่ได้ยินเสียงของเธอข้าจะไม่เปล่งเสียงร้องเพลงอีกเช่นกันนะครับ ข้าจึงทำได้แค่อวยพรให้เจ้านะทุกคนนะ เรียบร้อยครับทุกคนนะตัวที่สองก็ผ่านพ้นไปนะทุกคนนะ เอ๊ะแสดงว่าถ้างั้นก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ถ้าง่ายๆก็คือวาร์ปมาจุดบนนะทุกคนนะ แล้วก็ล่อนลงมาครับทุกคนครับ อืม เสร็จแล้วก็ล่อนมาทางนี้นะทุกคนนะ มองหานะครับทุกคนครับ ไอ้นู่นหรือเปล่าที่พี่ติ่งยื่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าคือข้างล่างหรือเปล่านะครับเอออยากจะกระโดดลงไปดูก็ มองไม่เห็นอะไรที่แบบ น่าจะใช่เลยนะ อ่ะอ่ะนี่นี่นี่เจอแล้วครับทุกคนครับเวลาใช้ vision ดูจะเจอไหมโอเคเจออยู่นะครับทุกคนครับ เจอแล้วครับทุกคนครับก็คือบินมาจากข้างบนล่อนลงมานะไม่เคยเห็นใครสวมชุดแบบพวกเจ้าเลยหรือว่าพวกเจ้ามาจากโลกภายนอกที่แท้ก็ไม่ได้มีแค่มิติแห่งนี้เหรอเนี่ยโอ้ถ้าอย่างนั้นล่ะส่งแผนที่พวกเจ้าใช้ให้ข้าดูหน่อยสิเออช่างงดงามจริงๆนะไม่เพียงแต่จะวาดภูมิประเทศได้อย่างแม่นยำยังสามารถมองเห็นแม้กระทั่งเส้นทางภูเขาและแม่น้ำด้วยนะขนาดดินแดนที่มีชื่อว่าเตวัตนี่สามารถเทียบกับดินแดนแห่งราตรีสีขาวได้ไหมอืมเตวัตนั่นคือชื่อของทั้งทวีปไหมเออแล้วเอกโนมิยาหรือว่าเบียวคูกากุกุเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วซึ่งอยู่ทางตอนตอนใต้ของแผนที่นี่นะอ๋ออะไรสาระหน้านะเบียวได้กว้างใหญ่ขนาดนี้จะเล็กนิดเดียวแบบนี้ได้ยังไงเออภาพนี้ดูงดงามจริงๆแต่กลับวาดให้ไร้สาระออกไปเลยไปนะเดิมที่ข้ายังชื่นชมอยู่บ้างแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นของปลอมอู้เสียลูกตาจริงๆแม่ แม่มอนบอกไม่เชื่อก็ช่างเถอะแม่ไอเด็กนี่แม่ อ่ะตัวที่สามผ่านไปนะครับทุกคนครับ เราก็วาร์ปกลับขึ้นมาข้างบนนะทุกคนนะใช้ข้างบนเป็นหลักครับทุกคนครับเออมันน่าจะอยู่รอบๆเกาะนี้แหละนะทุกคนนะแล้วก็บินไปครับทุกคนครับบินไปฝั่งตรงข้ามนะทุกคนนะ เอ๊ คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละทุกคนเออแต่ว่าเราไม่เห็นนี่ อาจจะเป็นไปได้ว่าเราเก็บไปแล้วนะครับทุกคนครับเนี่ย อืมเพราะมันจะมองเห็นสามเหลี่ยมข้างล่างนะครับทุกคนครับจากแผนที่ในวิกินะเออแล้วก็จะมองเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับ พี่เดาว่าเราอาจจะมาสำรวจเจ้าพวกนี้แล้วอาจจะเก็บไปแล้วนะครับทุกคนครับตัวหนึ่งอะนะซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับที่พี่ก็ให้ mark จุดไว้แล้วกันนะทุกคนนะว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับ ตัวต่อไปนะครับทุกคนครับเราบินมานะทุกคนนะแนวนี้นะครับทุกคนครับแนวนี้เลย จึ๊บเสร็จแล้วก็ให้หันมองลงข้างล่างนะครับทุกคนครับปึ๊บบินลงมานะครับ นี่นี่นี่เจอแล้วครับทุกคนครับ มันแบบสีเขาก็เนียนเนียนไปกับพื้นหลังนะทุกคนนะนี่นะครับลิโกรุนะครับทุกคนครับอย่ามารบกวนข้าข้ากำลังคิดอะไรอยู่นะครับเออคิดเรื่องสำคัญมากๆอยู่นะครับเรื่องอะไรล่ะเออเคยเห็นสิ่งที่เรียกว่าเสาพระอาทิตย์ไหมล่ะเออสถาปัตยกรรมสูงสุดในดินแดนนี้นะอยากจะสร้างไว้สูงกว่านั้นน่ะสูงกว่านี่เลยนะแต่ว่าจะสูงขนาดนั้นเพื่อส่องสว่างให้กับเบียวกุกายากุกุ เอ่อแล้วสถาปัตยกรรมของคุณจะสร้างสูงกว่านั้นเพื่ออะไรเพื่อแสดงชื่อเสียงของข้าไงล่ะเออคนจะได้แบบนับถือข้าแม่นะเก่งกว่าลุงอเบรากุนะเออแน่นอนสิการสร้างนั้นน่ะเสาแสงอ่ะทำให้ที่นี่รอดพ้นจากวิกฤตเขาเลยนับถือเขามากเลยนะเออเขาหวังว่าจะอยากขึ้นสู่ตำแหน่งจักรพรรดินะถ้าไม่ใช่เพราะในท่านพวกนั้นไม่แน่เขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะเออข้าต้องสร้างสถาปัตยกรรมที่ใหญ่และสูงกว่าของเขาให้ได้นะครับทุกคนครับอืม อย่ารบกวนข้าครับทุกคนครับ โอ้เจ้าตัวนี้นี่มักใหญ่ไฟสูงเฮ้ยนะครับทุกคนครับอาเสร็จไปอีกหนึ่งตัวนะทุกคนนะเออหลังจากเจอตัวนี้แล้วลองเช็คซิฝั่งตรงข้ามก็ไม่เห็นใครยืนอยู่นะเนี่ย อีกสองตัวสุดท้ายนะครับทุกคนครับเราวาร์ปกลับมานะครับทุกคนครับแล้วบินลงไปนะทุกคนนะ คราวนี้จะอยู่ต่ำหน่อยนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความระมัดระวังในการบินนิดนึงนะครับทุกคนครับ แล้วเราจะต้องหาทางเข้าไปใน โครงสร้างนี้เออต้องหาทางเข้าไปในโครงสร้างนี้นะครับทุกคนครับ จึ๊บ เราลอดเข้าไปได้ไหม หาประตูไปดีกว่านะครับทุกคนครับเออ แต่ว่าถ้านี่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 เจอแล้วครับทุกคนครับเออเนี่ยในห้องโถงยาวๆเลยนะทุกคนนะจะมีอยู่ตัวหนึ่งเลยครับทุกคนครับชื่อว่าซูเรปิโอนะทุกคนนะ ที่มีแบบรอย รอยวิชับอะไรขวัญอยู่ตรงเนี้ยนะครับทุกคนครับเออ ก็คุยกับเขาเลยนะครับทุกคนครับ อืมดูเหมือนเจ้าเหนื่อยล้าต้องเดินเข้าป่าอย่างน้อยก็ไม่ได้พบเจอคนใจร้ายอย่างเธอครับเหมือนคนเขาคนนี้ไม่ค่อยสบายครับก็แค่แค่นะทุกคนนะบอกให้เรานอนอย่างเดียวเลยครับโรคกำเริบนะทุกคนนะ อืม เรียบร้อยครับทุกคนครับหนึ่งคนนะทุกคนนะ เอาละครับทุกคนครับส่วนอีกคนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งน่าจะต้องอยู่ล่างลงไปอีกนะน่าจะต้องอยู่ล่างลงไปอีก เราก็บินอ้อมลงมานะครับทุกคนครับให้อ้อมอ้อมเลยไอ้ตรงยาวๆตรงนี้มานะครับทุกคนครับที่เราเจอซูเลปิโอนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็เล็งดีๆครับทุกคนครับค่อยๆหย่อนลงตัวลงไปนะทุกคนนะมันจะมีรูอยู่ตรงกำแพงตรงเนี้ยที่มันเข้าได้นะครับทุกคนครับ นี่นะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปครับ อ่านี่เจอครับทุกคนครับมีที่ที่เราไม่เคยมาสำรวจด้วยนะเพราะมันซ่อนมากนะครับทุกคนครับเออได้ตังค์ด้วยนะครับแล้วก็คุยกับเขาครับทุกคนครับอย่าขยับบอกว่าอย่าขยับเออ อืม แล้วถ้าไม่เข้า <laughs> บอกไพมอนอย่าขยับเดี๋ยวไพมอนก็ร่วงลงมานะเออให้ตายสิงั้นลองหมุนตัวดูซิข้าไม่เห็นชุดนั้นเลยถึงแม้ว่าจะน่าเกลียดนิดหน่อยแต่ก็ใช่ว่าไม่น่าสนใจนะไหนๆอืม จริงๆเลยนะแต่ก่อนก็ให้หญิงรับใช้นะในวังนะเป็นต้นแบบให้ข้าไม่เห็นจะน่ารำคาญแบบนี้เลยแต่ชุดที่ชาวเบียวกูยากุกุสวมใส่มีรูปร่างของพวกเขานะถ้าข้าเห็นจนเบื่อแล้วนะแต่ชุดที่อยู่บนร่างของพวกเจ้าเขาไม่เคยเห็นเลยนะโอ้ข้าเข้าใจแล้วมีโครงสร้างแบบนี้นี่เองเอาตัวนี้เป็น fashionable ครับทุกคนครับอืมเด็กคนนี้เป็น fashionable เขาชอบชุดนะทุกคนนะเออเขาอยากดูชุดข้าต้องอ่านประโยคตามที่นายท่านเขียนมารูปร่างของเจ้ามองจนเบื่อแล้วนะครับอย่ามารบกวนข้าเลยไปทำเรื่องที่เจ้าควรทำเถอะ อ่าเรียบร้อยครับพอครบเจ็ดตัวเราก็ได้รับความสำเร็จมาแล้วครับบุตรของสุริยันแต่ละคนนี่มีรสนิยมที่แตกต่างกันมากเลยนะครับทุกคนครับถ้าโตเป็นผู้ใหญ่ได้จะต้องยอดเยี่ยมมากแต่เขาไม่ให้โตครับทุกคนครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอำนาจอืมพวกกษัตริย์ที่ต้องจัดการแต่เด็ก ลูกหลานของเหล่าเทพเจ้าเริงระบำนะครับทุกคนครับ แล้วก็ครบแล้วนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ